อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า อิมพีเรียลเวิลด์ ลาดพร้าวนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะไปจนถึง อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงเลย ดังนั้นวันนี้เราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปกันนะครับ ซึ่งเราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากลาดพร้าวเนาะไปสำโรงซึ่งผ่านทางถนนลาดพร้าวถนนศรีนครินทร์เทพารักษ์และไปบรรจบกับถนนสุขุมวิทที่สถานีสำโรงนะครับผม ซึ่งระหว่างทางเราจะเห็นวิวโซนกรุงเทพด้านไหนนะถ้ามองดีๆเราจะเห็นถึงไอคอนไม่ใช่ครับไอตึกเฉลิมมหานครนะครับผม ซึ่งอยู่ไกลๆหน่อย ใช่ไหม โน่นไกลๆหน่อย ซึ่งเราก็จะเห็นหอชมเมืองแล้วนะตอนนี้ แน่นั่นนะไกลๆครับผม หอชมเมืองสมุทรปราการอยู่ปากน้ำเนาะ ซึ่งเราก็จะเห็นอิมพีเรียลสำโรงแล้วนะนั่นไง อยู่ตรงนั้นเองไม่ไกลนะผม ซึ่งคนเยอะแยะเลยครับผมตอนนี้เนี่ยพอเราอยู่ตรงสถานีเราก็จะเห็นอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะอยู่ไม่ไกลนะแต่ต้องเดินไปแต่ไปทางไหนเราไปดูกันไป มานะครับก็จะบอกว่าเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปเราไปกัน นะครับพอมายืนจุดนี้เราก็จะเห็นข้างบนนะเนี่ย จุดสิ้นสุดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองคือสิ้นสุดตรงนี้เลยนะออกมาจากสถานีนิดเดียวก็สิ้นสุดแล้วครับผม ไปกันต่อ เนี่ยครับสายสีเขียวพี่ก็บอกว่านี่ลงตรงนี้นะผมแล้วก็ไปขึ้นบันไดนู้นแล้วก็เดินสกายวอล์กนะเพราะเขาไม่เชื่อมในสถานี ตอนนี้ผมลงมาแล้วครับ แล้วก็เดินผ่านสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือแล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งนะเพื่อเชื่อมสกายวอล์กไป อิมพีเรียลไม่ต้องเดินข้ามถนนเนาะ ขึ้นไปเลยเนี่ยครับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไปครับผม ไปทางนี้ครับผม ซึ่งจะเห็นว่าไม่มีสกายวอล์กข้างๆให้เดินนะทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าเดินลงข้างล่างแล้วขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกแล้วนะ ไปเราไปกันต่อ มีป้ายบอกนะไปอิมพีเรียลทางออก นี่ไปทางนี้ ไปทางสกายวอล์กนะไม่ต้องลงข้างล่างนะเดินตรงไปเลยทางนี้ครับผม ห้ามขายของห้ามเล่นกีฬาบนสกายวอล์กปรับ 2,000 นะ ไปเดินกัน อีก ยาวๆ มองไปด้านข้างนะครับผมเนี่ย เอาเห็นพระด้วยครับนี่หลวงพ่อโตหรือว่าวัดอะไรเนี่ยอยู่ข้างตรงนี้ ส่วนอีกฝั่งก็เห็นวัดรูปทรงเจดีย์แปลกๆเนาะ เดินมาครึ่งทางใกล้ถึงอิมพีเรียลแล้วนะตรงนี้ก็จะข้ามคลองแล้วนะ คลองสำโรงนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นวิถีชีวิตริมน้ำนะตรงนี้นะตรงคลองสำโรงนะ แม่น้ำก็กว้างใหญ่นะ เล็กกว่าคลองแสนแสบนะแต่ว่าก็กว้างอยู่คลองสำโรง ใกล้ถึงแล้วครับผมสำโรงแบตจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ย ต้องประหยัดแบตแล้วล่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นตลาดอะไรด้วยนะ ไป เนี่ยครับสกายวอล์กเชื่อมเข้าห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงเลยแล้วครับผม ถือว่าแจ่มมาก ซึ่งเชื่อมกับชั้น2นะ ไปเข้าดูกันว่าจะเจริญแค่ไหน คนมาเยอะเลยครับผม แบ่งให้อิมพีเรียลลาดพร้าวบ้างเถอะ ครับทางเดินเข้านะผม มีรปภ.ด้วย เข้าข้างในแล้วครับผม ว้าว สวยหรูนะครับผม เหมือนเดอะมอลล์เลยนะสวยหรูเลยอะ เหมือนห้างที่ในเมืองเลยอะ นี่คือห้างประจำจังหวัดนะเนี่ย แจ่ม แจ่มมาก เจิดจรัสจริงๆ ซึ่งก็จะมีจุดให้นั่งพักผ่อนแล้วก็มีร้านค้าขายเยอะแยะมากมายเลยครับผมเนี่ยเป็นกิฟต์จับเสื้อผ้านะโซนตรงนี้ เดินเข้ามาก็จะเห็นโซนข้างหน้าลานงอชั้นหนึ่งนะก็มีขายของเยอะแยะมากมายเลยครับผม และที่สำคัญก็มีลิฟต์แก้วเหมือน อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงด้วยนะมีลิฟต์แก้วขึ้นไปนะผม ส่วนบันไดเลื่อนก็เป็นบันไดแบบไฟนะสวยเลยล่ะ ซึ่งลงกันต่อเนื่องเลยนะถ้าขึ้นก็ขึ้นต่อเนื่องเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้เลย และชั้น2นี้ก็ยังมีโซนขายของเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย พอๆกับเดอะมอลล์เลยก็ขึ้นมาชั้น3แล้วนะ ชั้น3ก็มีอะไรเนี่ย DIY ใหญ่โตเลยอะ แล้วก็ร้านขายเนี่ย เขาเรียกว่า กีตาร์นะ ในกางเกง เสื้อผ้าเยอะเลยอะ เยอะมาก มีเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะเลยอะ เนี่ย มันคล้ายกับประตูน้ำรวมกับเดอะมอลล์นะเสื้อผ้าก็มีขายเรียกว่าร้านห้างก็ดูสะอาดสะอ้านอยู่นะก็น่าเดินอยู่กว้างขวางเลยอะนู่นไปถึงนู่นเลยไปถึงลานจอดรถข้างหลังเลยอะ เรียกว่าของขายเยอะเลยชั้น3เนี่ย คล้ายกับประตูน้ำจริงๆนะ ใครที่อยากจะมาเดินซื้อของนะ มีเยอะเลยมีทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับผม สมเป็นห้างใหญ่ประจำจังหวัดเนาะ อิมพีเรียลเวิลด์เขาแน่จริงตรงนี้เห็นด้านล่างนี้มีสวนเด็กเล่นด้วยโอ้ยผมอยากให้อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวเป็นอย่างนี้บ้างจัง ลาดพร้าวเหงาเหงา ตอนนี้มาถึงชั้น4ละนี่มีเบาะนวดด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นโซนชมรมพระนะ ชั้น4ก็มีชมรมพระอยู่ ก่อนถึงก็มีร้านรวงนะดูสะอาดสะอ้านอยู่ เนี่ยร้านโทรศัพท์ก็มีและตรงนี้สำหรับคนที่รักพระเนาะกว้างขวางมาก ตลาดนัดพระเลยล่ะนี่ข้างในเนาะไปเชิญถึงข้างในเลยนะ แล้วก็มีคนมาเช่าพระนะ เรียกว่าเยอะเลยฮะเนี่ยเยอะแยะเลยครับผม เราลองเดินเข้าไปดูข้างในสิ นี่ เจ้าพระก่อปงก่อพระ นี่ก็แต่งแบบบ้านเมืองไทยสมัยก่อนเลยนะ เนี่ย ซึ่งว่าก็น่าเดินอยู่นะก็ทำได้น่าเดินอยู่ เนี่ยกว้างเลยอะ สะอาดสะอ้านครับผม ตรงนี้ก็เป็นสถานีคลองถมนะมีอะไรล่ะไปดูสิ เมบาร์เบอร์นะแล้วก็ ชุดนักเรียนสกรีนะผมอ๋อขายแผ่นเสียงอะไรพวกนี้ครับ คลองถมนะผม เลื่อนให้อุตส่าห์มาโอ้กลับดีกว่าก็เลื่อนละ ร้านตัดผมเขียนว่าเลื่อนว่าจะมาตัดผมเอ้ยกบเลยนะติดกันเลยตรงนี้เนี่ย360 องศานะ ซึ่งร้านรวงเยอะแยะเลย สะอาดสะอ้านนะ ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นโซนมือถือนะ ใครที่จะมาซื้อขามือถือก็มาชั้นนี้เลยครับผม เขาเรียกว่าโซน Digital World นะผม ชื่อโซน Digital World นะร้านรวงมือถือหลากหลายยี่ห้อเนาะมากันได้ เราเดินมาจากโซนไอทีมาฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะมากินข้าวกันได้เนาะ ชั้นสี่นี้ไม่ต้องทายแล้วมันคือชั้นไหนก็คือชั้นโรงหนังนั่นเอง นี่ เมเจอร์นะ เมเจอร์เหมือนอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว ตอนที่ก็เปิดนะก็เป็นค่ายเดียวกันเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะ เฮ้ยคิดถึงอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวจังทำไมไม่เจริญแบบนี้บ้าง นี่มีตู้ตายนี้ด้วย เนี่ย เมื่อก่อนอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวก็มีแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้ เงียบกิ๊บร้างหมดแล้ว นี่ใครจะมาดูหนังก็อยู่ชั้นนี้นะ นี่โซนฟันของเล่น ซึ่งก็มีคาราโอเกะด้วยเป็นตู้ อีกฝั่งหนึ่งระหว่างรอ เข้าโรงหนังก็มาเล่นกันช่ำเลยอ่ะนี่ของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะสเก็ตที่ไม่ใช่น้ำแข็งอ่ะสเก็ตบอร์ดปะเนี่ย เฮ้ยของแบบนี้อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวก็มีหมดแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้มันเอ้ย จุกอกเลย มาดูลาดพร้าวอิมพีเรียลลาดพร้าวเอ้ยอิมพีเรียลสำโรงจุกอกเลยลาดพร้าวเรา หงอยเลย โซนของเล่นนี้เหมือนกับเดอะมอลล์ยุคนั้นเลยอ่ะนี่ แม่ ไม่ธรรมดานะเนี่ยมีทุกอย่างเลยอ่ะตูคีบ เนี่ย โอ้ เนี่ยมันธรรมดาที่ไหนล่ะ ดูสิ มันสุดยอดความบันเทิงจริงๆชั้นบนเลยคืออะไรอ่ะ เอ๊ะนี่มีเกมแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้ นี่คือทางขึ้นไปข้างบน เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะตรงนี้มีเล่นเกมอย่างนี้ด้วยมันคืออะไรอ่ะ นี่ข้างบนนี้เป็นอะไรกัน โอ้ทำไมมันหลายชั้นจังวะ มันเยอะแยะเนี่ยตรงนี้ คนอยู่ แล้วชั้นบนนี้ก็เป็นสวนน้ำนะใครจะเล่นน้ำก็เข้าไปได้เลยไม่รู้เสียตังค์เปล่าใครจะเล่นน้ำก็จ่ายอยู่หน้าเคาน์เตอร์กลางเข้าสวนน้ำนะก็มีชุดให้เช่าด้วย อ่ะผมไม่ได้ไปหรอกผมกลับละย้ำอีกครั้งนะสวนน้ำก็อยู่ชั้นโรงหนังนี่แหละเดินมาทางชั้นโรงหนังมาทางฝั่งนี้นะ แล้วก็มีทางขึ้นไปทางนี้ครับผม ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับก็จะอยู่บนดาดฟ้าเลย เขาอยากสระน้ำที่เล่นน้ำนะสวนน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเนี้ยขึ้นลิฟต์มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปนะผม เนี่ย ก็ซับซ้อนเลย ซึ่งถ้าคนขับรถมาก็ติดกับที่จอดรถข้างหลังเลยอะ และส่วนข้างหลังนี่อะไรเนี่ย สอนคอปหรอ ไม่รู้อะ อิมพีเรียลเวิลด์ All in One ฮะและตรงนี้ก็ที่แน่ๆมีห้องน้ำแล้วก็ ตู้คาราโอเกะนะเดี๋ยวซิ คาราโอเกะอ๋อถึงมีหลายที่เลยเนาะ ใครชอบร้องคาราโอเกะก็มาได้นะอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง คนเมื่อยก็เนี่ยมานวดนี้ได้ถ้าไม่อยากนวดคนก็นวดเบาะนี่แหละซึ่งป้ายบอกเชื่อม BTS ด้วยรถจอดฟรี3 ชั่วโมงไม่ต้องสแตมป์นะครับผมนี่ผมก็อยู่ชั้นหนึ่งแล้วผมซึ่งชั้นหนึ่งก็จะเป็นโซนนี่ละร้านงอนะผมมีของขายเยอะเลยครับผม นี่ ว้าว โหมีของขายเยอะเลย น่าจะขายทุกวันแหละเมื่อครั้งก่อนผมมาก็มีขายอยู่นะ ดูสิทำสดๆเลยสำหรับคนชอบมะม่วงนะเปรี้ยวๆ ซึ่งตรงนี้ก็ออกลานหน้าห้างเลยครับผมก็เจอถนนสุขุมวิทนะฮะ ซึ่งข้างหน้าก็จะมีรถเมล์นะปากน้ำบางปะกงแล้วก็รถตู้นะ อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงนะครับ เราลงมาชั้นล่างนะว่าดูมีอะไรบ้าง โอ้มีลักกี้มีสุกี้ ร้านฟาสต์ฟู้ดนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวยวนเป็นร้านนั้น เป็นร้านแบบ นั่งกินนะก็เรียกอะไรอ่ะ เนี่ยร้านอาหารต่างๆเนี่ยครับผมใครที่อยู่มอชั้นบนนะแต่ว่านี่อยู่โซนชั้นล่างนะ แยกกับชั้น food court เนาะอันนี้แบบคนมีตังหน่อยครับนั่งกินชาบงชาบูสเต็กนะครับผมพิซซ่าก็มีนะ รามเมงโกกัตสึย่าย้อย แม่ปังสยามมีครบครับตรงนี้ใครอยากจะกินก็มาเลยเป็นโซนอาหารนะใครที่อยากจะกินแบบนั่งเป็นโต๊ะนะไม่ใช่นั่ง food court นะเป็นร้านแบบนี้นะร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารอะไรพวกนี้ พิซซ่านะดูหรูๆหน่อยเนาะก็ลงมาชั้นใต้ดินนะ เต็มพื้นที่นะ อิมพีเรียลเลยลาดพร้าวน่าจะมีมั่งนะครับเขา เนี่ยครับผม ว้าว อ๋อนี่ไงที่เด็กเล่นกันที่เราเห็นจากการบนเนาะ อยู่ตรงนี้เองอยู่ชั้นล่างนะไอ้ลูกหลานมาเล่นได้พอเราออกมาจากชั้นใต้ดินฝั่งนี้นะก็จะมีร้านรวงอีกนะ เป็นร้านนวดร้านขายอาสัตว์เนี่ยร้านตัดผมก็มีนะครับผมนี่ ร้านอัดรูปก็อยู่ตรงเนี้ยอันนี้ร้านล้างรูปก็มีนะผมอยู่โซนข้างนอกในชั้นใต้ดินนะ ดูข้างหน้าหน้าเลยอะมาได้ส่วนตรงนี้ก็ยังมีล็อกร้านรวงนะแต่ว่าเงียบอยู่ เนี่ยไหมอ๋อจะเป็นร้านทำผมอะไรพวกนี้ครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางลงสำหรับคนที่ อยากลงไปกินอาหารชั้นใต้ดินนะครับเนี่ยเป็นนั่งวีลแชร์อะไรเนี่ยก็ลงไปได้นะทางนี้เนี่ยเวียนหน่อยเนาะแล้วก็ไปทางนี้นะผม เนี่ยครับสำหรับคลิป Imperial World สำโรงที่เพื่อนๆว่ามารีวิวให้หน่อยมาแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายตรงนี้สถานีสำโรงนะเดี๋ยวเราดูการเปลี่ยนกระบวนตอนนี้ รถไฟฟ้ากำลังมาแล้วครับผม ซึ่งจะมาถึงจุดที่เขาสลับรางนะ นี่กำลังวิ่งมาแล้วครับผม ซึ่งก็ต้องจะรอความเร็วนะ เพราะตรงนี้จะเป็นทางโค้งนั่นเอง นี่ ซึ่งสถานีเขาก็เน้นไอ้ขึ้นลงทางเดียวนะ อีกทางหนึ่ง ก็น่าจะชั่วโมงเร่งด่วนแหละแต่ว่าชั่วโมงธรรมดาก็ขึ้นลงทางเดียวเนาะ ฝั่งเดียวของสถานีนะครับผม มาแล้วเลี้ยวแล้วใช่ไหม นะตรงทางโค้งที่เขาเลี้ยวครับผม ซึ่งพอรถเข้าออกมาปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะสลับรางคืนนะ เพื่อให้รถที่กลับลาดพร้าวจะไปทางตรงได้เลยนะ เนี่ย แต่ตอนนี้ก็จะสลับรางคืนแล้วครับผม แน่ เริ่มได้
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนขบวนกรุณา
พอสลับราง
ชะลอรถขบวนถัดไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ย แบตฉันจะหมดก่อนหรือเปล่า
Notice.
4 3 2 1นี่เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นปะเห็นปะ เปลี่ยนรางคืนแล้วเพื่อให้รถกลับลาดพร้าวนะวิ่งตรงไปได้เลย ซึ่งเย็นๆนะถ้าเรายืนตรงสถานีนะเราก็จะเห็นหอชมเมืองนะ ซึ่งเป็นแสงสวยมากเลยเขาเน้นสีม่วงตรงล่างนะและข้างบนนะ เรียกว่า งามเลยละนี่คือจุดเด่นของจังหวัดสมุทรปราการนะหอชมเมืองถ้าเราดูซีรีส์เกาหลีก็หอนำโดซานใช่ไหม นี่เลย สวยเลย ซูมได้อีกไหมได้แค่นี้แหละ